ครับก็จะมาสอนเทคนิคการยิงลูก ฟรีคิกลูกส่ายนะครับผม ให้มัน ลูกมันส่ายลงมุดเข้าโกลนะครับผม วิธีการยิงก็ตามรูปนะครับ ลากขึ้นให้สุดจอ แล้วก็เฉียงลงมา สี่สิบห้า องศา แล้วก็ตั้งขึ้นไปอีกหน่อย แล้วกดค้างไว้ครับผมสักสอง สองสามวิครับผม เราจะลากเฉียงหน่อยหนึ่งนะผม เฉียงนิดนึงก็ ลากเฉียงขึ้นนิดนึง แล้วก็เฉียงลงมา สี่สิบห้า องศา แล้วขึ้นไปนิดนึง กดมือค้างไว้ สัก สองสามวิครับผม แล้วปล่อยมือครับผม ลูกมันก็จะส่ายๆเข้านะผม บางครั้งมันก็ส่ายออก มันก็จะสุ่มได้ผม เพราะว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปจริงกันเลย มาแล้วครับ เราจะยิงปั่นฟรีคิกให้มัน ลูกส่ายๆนะครับผม สกิล Knuckle shot นะครับผม ลากขึ้นไปให้สุดจอ เฉียงลงไปเฉียงลงมา สี่สิบห้า องศา แล้วลากขึ้นไปอีกนิดนึง เรากดมือค้างไว้ครับผม เฉียงขึ้น อื้อหือ ตรงนี้สายออกนอกโกลนะครับผม มาคาร์เรสฟอร์ด ขึ้น ลง เฉียง ลูกนี้เข้าไปแล้วครับผม โอ้โหครับผม โอ้โห เปลี่ยนทิศทางเข้าไปแล้วครับผม มาคาร์เรสฟอร์ด อย่างสวยงามอ่ะ เฉียงไปทางขวาหน่อยหนึ่งครับ ทางนี้ เฉียงขวาหน่อยหนึ่ง ฟึด โอ้โห สวยครับ สวยใกล้เคียงแล้วครับ ขึ้นสุดจอเฉียงลงมาขึ้นไปหน่อย โอ้โห เข้าไปอย่างสวยงาม เฉียงลงมาขึ้น พุช โอ้โห สวยงามครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการยิง เวลายิงก็ยิงกดค้างไว้นะครับผม แล้วลูกมันจะเข้านะครับผม ก็ฝึกซ้อมกันไปเรื่อยๆครับผม ตุ้ม โอ้โห โกเซฟได้นิดเดียว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้